และนี่ก็คือขนมที่แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจำหน่ายนะครับทุกคน ขายดีมากนะครับ บอกเลยขายดีมากนะครับ
สวัสดีครับ ผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีอาชีพเสริมมาฝากทุกคนนะครับ เห็นอะไรตรงหน้าไหมครับ อ่า ขนมปี๊บนะครับทุกคน ขนมปี๊บสามารถสร้างรายได้เสริม หรือว่าจะทำเป็นอาชีพหลักได้เลยนะครับ แพ็คขายตามตลาดนัด หรือว่าจะทำขายส่งตามร้านค้าก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราเปิดร้านขายของชำอยู่แล้ว เราก็แพ็คขายไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับว่า เฮ้ย ถุงเนี่ยซื้อยังไง สั่งซื้อยังไง ไซส์ไหนนะครับ เพราะว่าผมก็พลาดเนาะ ตอนแรกที่สั่งถุงมามันก็ไซส์มันเล็กไปนะครับ นี่เลยครับตัวอย่างนะครับที่ผมได้แพ็คบรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับ ขายดีสุดก็จะเป็นช็อกโกแลตเนี่ยครับ ที่เป็นแท่งๆเนี่ย มันมีหลายยี่ห้อนะครับทุกคน คือแล้วแต่เราชอบยี่ห้อไหนนะครับ อ่า ยี่ห้อนี้จะซื้อมาจากแมคโครนะครับ สี่ร้อย นะครับ ตอนนี้ ห้าพัน กรัมนะครับ น้ำหนัก อ่า ก็จะราคาค่อนข้างสูงหน่อย ยี่ห้อนี้แต่มันอร่อยมากเลย เด็กๆบอกอร่อยมากพี่ นะครับ ก็จะมีหลายยี่ห้อแล้วแต่เราเลือกนะครับ อย่างถุงที่ผมใช้นะครับ จะเป็นถุงซิปล็อกนะครับทุกคน หน้าใสนะครับ จะเป็นหลังทึบ แล้วก็มีฐานตั้งได้ด้วยนะครับ คือถุงมันมีหลายแบบมากทุกคน ตอนแรกผมก็สั่งแบบผิดๆถูกๆเนาะ เนี่ยครับถุง เดี๋ยวผมจะบอกไซส์นะครับ บอกร้านด้วย ว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ร้านนี้ถูกสุดแล้ว ผมนะครับ สั่งซื้อมาในราคาต้นทุนนะครับ หนึ่งใบไม่ถึงหนึ่งบาทนะครับ คือหนึ่งแพ็คอะมันจะหนึ่งร้อยใบนะครับทุกคน แปดสิบ บาทเนี่ยเป็นร้านนี้เลยนะครับ เรนโบว์อะไรเนี่ยใน Shopee เนี่ยถูกสุดแล้วนะครับ แต่ว่าต้องเอาไซส์ สิบสองคูณยี่สิบ บวก สี่ เซนเนี่ยครับ มันจะพอดีเลยนะครับ จริงๆอ่ะแพ็คเป็นเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วขาย ยี่สิบ บาท คือผมมาขายแค่ สิบ บาทก็จะประมาณนี้ จริงๆเราใส่เยอะกว่านี้แล้วเราขายแพ็คละ ยี่สิบ ได้เลยนะครับทุกคน อ่ะมาดูผมแพ็คกันนะครับ ปี๊บนี้นะครับทุกคนผมซื้อมาจากร้านขายส่งในตัวอำเภอเนาะสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับทุกคนขนมปี๊บปี๊บนี้ ผมบรรจุใส่ในถุงนะครับ สิบสาม ชิ้นนะครับ สิบสอง ชิ้น สิบสาม ชิ้นประมาณนี้นะครับคือผมแพ็คขายในราคาถุงละสิบ บาทนะครับถุงละสิบ บาท จะได้ประมาณ เกือบแปดร้อยบาทเลยนะครับ เมื่อหักค่าถุงแล้วนะหักต้นทุนถุงไปแล้วนะได้เกือบแปดร้อยบาทเลยนะครับก็ จะประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยหกสิบประมาณนี้เผื่อมันแตกหักนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับหักแบบต้นทุนถุงออกไปแล้วนะ เจ็ดร้อยห้าสิบก็ลบต้นทุน ขนมสามร้อยเจ็ดสิบ ก็เหลือกำไรเยอะอยู่นะครับทุกคนมันสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้เลยนะตอนแรกก็จะทำเล่นๆนะครับคือทำเสริมแต่ตอนนี้เหมือนเหมือนแบบมันขายดีนะครับทุกคนขายดีนะครับ อย่างปี๊บนี้นะครับเป็นขนมปังกรอบไส้สับปะรดนะครับปี๊บนี้ราคา สามร้อย ห้าสิบ บาทนะครับคือมันแล้วแต่ราคาพื้นที่แล้วแต่เขาจะส่งเราเนาะผมก็ซื้อได้มาในราคานี้นะครับ ผมบรรจุถุงละสิบ บาทเหมือนกันนะครับผมใส่สิบสองชิ้นนะครับ สิบสองชิ้นขายสิบ บาทนะครับ หักต้นทุนถุงต้นทุน ค่าขนมปี๊บแล้วก็จะเหลือประมาณกำไรสองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับประมาณนี้ สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับ ก็ถือว่ากำไรโอเคนะครับทุกคน ทำเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักหรือว่าทำไปขายส่งไปฝากขายตามร้านขายของชำก็ได้นะครับส่งเขาแปดบาทอย่างเงี้ยครับ เขาเอาไปขายสิบอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเราจะทำแบบแพ็คใส่เต็มพิกัดเลยนะครับใส่เต็มถุงเลยแน่นๆขายแพ็คละยี่สิบ ก็กำไรโอเคนะครับ นี่เลยครับทุกคนพร้อมขายนะครับ ติดราคาหน่อยก็ดีเนาะหรือว่าถ้าเรามี สติกเกอร์น่ารักน่ารักเอามาแปะก็ยังโอเคนะครับ อันนี้ผมขายหน้าบ้านผมนะครับเพราะว่าบ้านขายของชำนะครับทุกคน